ก็อากาศสวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับรายเกมเศรษฐีนะครับ ก็นี่ เป็นอีเวนท์ที่ข้างล่างใหม่ๆนะครับ ก็ อืมเราไปดู อีเวนต์จี้ข้างล่างดีกว่านะครับ ก็เป็นจี้อะไรกัน นี่เลยนะครับ แพ็กซิบิทดับเบิลวิ่งนะครับ โอเค เราไปที่ คุณสมบัติของมันเลยนะครับ ก็เมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับ โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอยทอยนะครับ โอเค เพิ่มโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทอยต่อ double เมื่อ double สามครั้งนะครับหนึ่งใน turn โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสายวิก วิตเตอรี่นะครับ ใครที่อยากแบบจบไวๆนะครับ โอเค เราไป ที่ร้านค้ากันนะว่ามีอะไรอะไรมาใหม่ไหม เข้าอะไรมาใหม่มาขาย ก็นี่ครับ อีเวนท์ที่ข้างล่างครับ แพ็กเกจนะครับ นี่ ไม่น่าผิด น่าจะเติมสามร้อยนะ สามร้อยสิบ เออ ใช่ สามร้อยสิบ เติมได้สองครั้ง ก็อันนี้เป็น ลูกบาศก์นะครับ แสงแห่งยศ อันนี้ก็แล้วแต่ไม่คม มีอะไรไม่มีอะไรแล้ว โอเค นี่ก็ลูกอม โอเค ไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปที่อีเวนต์นะครับ ก็อีเวนต์ มาเยอะเลยนะครับ ก็ที่อีเวนต์ item แล้วกัน อันนี้ก็ให้เรา สะสมนะครับ โอ้โห สงสัยจะยากแหละ ต้องหาทั้งสามชิ้นเลย A บวกนะครับ เครื่องมือซ่อมนะครับ A บวก แล้วก็ A เครื่องแพ็กสวิตนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนแพ็กสวิต A อย่างละสองชิ้นนะครับ สามอย่าง โอ้โห กว่าจะครบห้า ห้า ห้าอันนี้ โอ้โห น้ำตานี่แทบจะกระเด็นเลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ไปที่อีเวนต์แลกเปลี่ยน ตอนนี้จุดจีน โอเค ไม่มีอะไร ก็รางวัลพิเศษนี่ให้ เหมือนเดิม ให้แลกที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็อันนี้มาใหม่เลยนะครับ อีเวนต์พิเศษ คือเรา login แล้วก็เล่นแล้วก็ชนะนะครับ ก็จะได้พวกอันนี้มา นี่เลย ไม้ ไม้จับแมงปอ A นะครับ ก็ตามแล้วให้เราสะสมสอง สองอันนะครับ ก็จะแลกพวกอันนี้ครับ พวก item แมลงแบบสุ่มนะครับ A ก็คือ แมงเต่าทอง A ครับ จะได้เพชรร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ แมงมุม A นะครับ จะได้เพชรสองร้อยเพชรนะครับ แล้วก็ผีเสื้อนะครับ ได้ลูกบาศก์เพชรนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ แล้วก็กิจกรรมการเล่นโอเค อืม แต่ที่ผมไปดูพวกเขาทำคลิปรีวิวก็ เขาก็บางคนก็ได้ง่ายนะครับ บางคนก็กว่าจะได้ก็เสียหลายเพชร ก็อีเวนต์นี้ผมมันจะผ่านแล้วกัน เพราะผมหมดไปอีเวนต์ตั้งแต่ไอ้การ์ดตัวละครนี้แล้วแหละ เอาจริง เย้ตำนานจูนี่นะครับ เพิ่งได้ไปเมื่อวานนี้ ลงทุนไปเยอะมากเลยไปได้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ แล้วก็ ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อยู่กับผมไปตลอด เพื่อ support ของผมทำไปเรื่อยนะครับ โอเค ก็ฝากช่อง เอฟ เอส ที Channel เลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็มารีวิวคร่าวๆอีเวนต์นี้แล้วกัน โอเค ก็ขอตัวก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ